สวัสดีครับ ขณะนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ อยู่บริเวณบึงแก่นนครครับ มุมทั้งเหนือ ก็คือที่ อนุสาวรีย์ พระนครศรีบริลักษ์ หรือท้าวเพียเมืองแพนนะครับ เจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดขอนแก่นนะครับ สำหรับประวัติย่อของเพิ่นก็ เป็นขุนนางเชื้อพระวงศ์ ของประเทศลาวนะครับ นครหลวงเวียงจันทน์ เพิ่นได้อพยพไพร่พล สามร้อยสามสิบคนพร้อมทั้งบุตรธิดานะครับ มาตั้งรกรากอยู่ที่บ้านบึงบอน หรือปัจจุบันนี้ก็คือบึงแก่นนครจังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่สำคัญของเพิ่นนะครับ เป็นผู้ก่อตั้งเมืองขอนแก่นและก็เป็นผู้สร้างวัดกลางเมืองเก่านะครับ แล้วก็ธิดาของเพิ่นนางคำแว่นนะครับ เป็นสนมเอกของรัชกาลที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือประวัติย่อของเพิ่นนะครับ ประจำปีทุกๆปีก็ลูกหลานของเพิ่นนะครับก็ มากราบสักการะบูชา กราบไหว้เพิ่น หรือว่านักท่องเที่ยวก็สิมากราบไหว้บูชาเพิ่นนะครับ เพื่อขอพรให้อยู่ดีมีสุขในจังหวัดขอนแก่นนะครับ ขณะนี้ผมก็สิยืนย่างถ่ายวิดีโอรอบๆก็สิไปถ่ายที่บึงแก่นนครนะครับ นะครับ ฝากกันนะครับเด้อหมู่พวกเพื่อนฝูงใน YouTube นะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้นะครับ ฝาก อันนี้ผมก็เอาสั้นๆนะครับคลิปนี้ก็เสียไปต่อครับที่บึงแก่นนครนั่นแหละครับ ครับมาถึงบึงแก่นนครแล้วครับ ก็ส้มน้ำมื้อนี้อากาศร้อนครับมื้อนี้แดดเปรี้ยงเลยครับบ่มี บ่มีขี้ฝ้ามาบังจักเม็ดนะครับ แต่ว่า กะลมกะแห้งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ยังบ่เข้าหน้าร้อนเต็มๆนะครับ มันก็ยังหนาวอยู่ กะพาพี่น้องย่างเบิ่งน้ำมื้อนี้กันจังหน่อยนึงครับ ปกติผมก็ มาขอนแก่นอยู่บ่อยๆนะครับ บึงแก่นนครนี่ผมก็เคยถ่ายลง คลิปลงวิดีโอสองสามเทื่อนี่นะครับ บางๆผมก็มาถ่ายสิล่ะครับ พาพี่น้อง เดินเลาะๆชม บรรยากาศบึงแก่นนครในช่วงประมาณบ่ายๆนะครับเนาะบ่ายโมงนี่ครับช่วงนี้ นะครับเดินอยู่ผู้เดียวนะครับคนเขาก็บ่มาเที่ยวดอกครับ เพราะว่าบึงแก่นนครมันก็กว้างนะครับมันก็หลายจุด ส่วนมากเขาอยู่ก็อยู่ตรงร่มๆนะครับ อันนี้ขย่ามือแรงกับคนก็สิมาเที่ยวหลายอยู่ครับตรงนี้เพราะว่าเป็นจุดกลาง สมัยที่ยังบ่ได้พัฒนานะครับผมมาอยู่ขอนแก่นใหม่ๆช่วงประมาณปีสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับ ตรงนี้มันก็ มันก็ถือเป็นเดินกว้างๆจังหน่อยหนึ่งผมเอิ้นว่าร้อยต่อนะครับ หมู่พวกเพื่อนฝูงนำกันกันนัดกันว่ามากินเหล้ายามแลงกินร้อยต่อตรงนี้นะครับ ก็จะมีร้านขายลาบขายก้อยขายตำมะฮุง นะครับ ยามมื้อคืนก็มาอยู่เลาะแถวนี้นะครับแต่ว่าคู่มือนี่เป็นกลับมาพัฒนาใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่ เจริญขึ้นหลายกว่าเก่านะครับ ผมก็บ่ซูมกล้องให้เบิ่งนะครับเพราะว่ามันแดดนะครับ เบิ่งจังซี่จังนะครับเบิ่งกันไปจังซี่ล่ะครับ ผมจะฟังทั้งเหนือนะครับ ถ้าบนก็คือทิศใต้กับที่มองเห็น ปลายแหลมๆก็คือวัดพระรามหลวงวัดหนองแวง วัดหนองแวงพระรามหลวงนะครับ มามุมทางด้านนี้นะครับ ทางด้านนี้ก็เป็นวัดกลางเมืองเก่านะครับเป็นวัด ที่ ท้าวเพื่อเมืองแพนเพิ่นสร้างไว้นะครับ ท้าวพระนครศรีบริรักษ์นะครับเพิ่นสร้างไว้คือวัดนี้นะครับ วัดกลางเมืองเก่านะครับ เรียกว่าวัดกลางพระรามหลวงนี่นะครับ เป็นวัดชั้น ชั้นตรีนะครับ เดี๋ยวไข่สีย่างไปทางคุณจังน้อยนึงนะครับเนาะ